อ๋ออีแกวดอีแกวด เดี๋ยวถ้ามึงไปข้างนอกช่วยออกปากแต่ที่ว่าถ้าชวนไอ้จิมบอกให้มันลบเลือนมากันให้มันมาอู้ก้าวตี ไม่บอกค่ะไม่ว่างค่ะฉันไปธุระค่ะ ไปหาผัวฉันก่อนค่ะ ใครไปตามใครก็ไปตามเอาเองค่ะไม่ไม่ใช่ภาระของฉันค่ะ เหมือนเปรตนั่น แม่เอ้ยตั้งแต่ได้พวกครูตึงต่ำพอได้นะแม่เอ้ยเดินไม่ตึงดินเลย แต่แรกกูเขาให้พวกครูเหมือนแรกเขาให้แต่งงานกับครูแต่กูไม่เอา กูไม่จอบกล้องล่วง ไม่ต้องมาทำเท้าค่ะ เก็บแรงมาแรงขวัญปลอมจ้ะค่ะ เชื่อ ไปบอกเขาเองเลย จัดมันเลือกเกินคนบ้านแก่ๆออกปากเจ้านี่ไม่ได้ แน่ตัวระซับกับเบ็ดเม็ดอย่างจัดไม่เต็ม เทศกาลจริงเปรตนานๆต่อมีจักปีแต่ว่าคนเปรตเปรต มีทุกวัน แม่ไปถึงไหนไอ้จิ้มแกไม่หลบเดินมาทุ่งก้าวป่านี่แล้ว ไอ้ตุโมงก็มันเหนื่อยแล้ว